จานฟุกอะไร อย่าตื่นเต้นพี่สแกน ฆาตกรก็กำลัง ฆ่าคนที่ห้องไฟอย่างนั้นเหรอ อย่าง เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
พี่เอก
เขาบอกว่าเปลี่ยน
เดี๋ยวผมสั่งเมนูอื่น
เฮ้ยเรา
เรียกกูทำอะไรล่ะ
เปิด
quest แรก ดาวน์โหลดไฟล์ Weapon สู่ My Tablet ใช้เวลาดาวน์โหลด อย่าง
ผมมีสแกน
อะไรขึ้นพี่
มาสแกนกับ
พี่เอกพี่จะโหวตผมพี่
โทษขอโทษ
เฮ้ยต้องทำเหี้ยอะไรอ่ะต้อง skip ใช่ไหมเนี่ย
พี่โหวตใครอ่ะ
สามโหวต
skip
ไม่พี่ไม่
ผม skip
ไม่
ก็มี import คือโนกาแน่
skip ผล skip
ผม skip
ไม่ได้พูดเนี่ยพี่เอก
ผม skip ผม skip
skip
ผม skip
นี่ไง
ถ้าผมไม่ skip เมื่อกี้กล้าตาย
เรื่องอะไรวะเนี่ย
เกือบแล้วผม
ผมมีสแกน
เฮ้ยกูก็มีวะสแกนเฮ้ยไอ้เจมส์ คุณเอก เอฟ เฮ้ยเอฟจริง เอ๊ะไม่มี killer มาป่วนแบบนี้สาย เฮ้ย พี่ผืนนี้เนียนว่ะ
คือ
ไอ้ต้นเกม
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เต้ก็เหรอ
กูไม่อยากปล่อยศพนี้ผ่านไปว่ะแพท
โอเคโอเค
แต่เราเดินมาด้วยกัน
กูถามจริง
เราเดินมาด้วยกันแล้วแบบว่า
เห็นว่ามันนอนแบบเฝ้าชิวอยู่
ใช่แล้วทีนี้แพทก็เดินไปเลย
ไม่ใส่
แพทไม่ report
ผมจะบอกว่าผมกินคุกกี้แทนแล้วพี่
ใครเมื่อกี้ใครมีสแกนมั้งนะ
พี่ฟุก
เต้กับเอ้ย
เฮ้ยแต่พี่ผืนนี้ไม่ได้สแกนนะแต่ว่าผมมี
ใช่ผมไม่ได้
ไม่น่าใช่
F เนี่ย confirm 100%
เบสแล้วก็พี่ฟุก
พี่เบสอยู่ห้อง
ไม่น่าใช่แพท
ไม่ใช่อยู่แล้วเป็นคนเกมกูเป็นคน
ผมเป็นคนแก้ไฟ
ผม
เป็นคนแก้ไฟ
มันคงไม่ขึ้นมันกูกับรุ่นพี่หรอก
ผมเป็นคนแก้ไฟ
อยู่ไหนอ่ะน้องพี่อยู่ไหน
ตอนนี้ล่าสุดอยู่ห้องไฟตอนแรกผมอยู่ใน
ไม่ผมอยู่ห้องไฟผมแก้ไฟ
ห้องไฟไม่เห็นมีใครเลยครับ
ผมเป็นคนแก้ไฟไง
เพราะพี่
แต่แล้วผมก็เดินสวนกับพี่โอเต้
น้องพีไม่สืบเลย
จานฟุกผมบอกแล้ววันนี้ผมไม่สืบครับวันนี้ผมจะสาย cheer up ครับผมทุกคนสุดยอดครับ
สาย cheer up
สุดยอดครับ
ไปเชียร์
พี่ชอบว่ะน้องพีพี่อยากจะเป็นสาย cheer up ด้วยว่ะ
เบเบ
ทุกคนสุดยอดมากครับ
กาย
ผมว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่น้องพีแน่
เป็นไปได้ว่าเป็นกายไหม
คือกล้า
ไม่เป็นไปไม่ได้เลยพี่
เป็นไปไม่ได้เพราะว่า
พี่เชียร์ใครพี่เชียร์คนนั้น
ไฟพี่ผมอยู่คนเดียว
ผมมาอยู่ห้องไฟผมกินมันบด
จริงพี่จริง
เดี๋ยวอะไรพี่ผมแก้ไฟนะ
เฮ้ยสายเชียร์มันก็น่าสนุกดีนะ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเว้ย
สุดยอดพี่สุดยอด
วู้เยี่ยมเยี่ยมพวกเรา
ไม่ได้เล่น กูไม่ได้เล่น เดี๋ยวกูเล่นให้
เอฟรอพี่ด้วย เฮ้ยเอฟมึงไม่รอคนด้วยกันเลยหรือไงโอเค โอเค เรียบร้อย เอฟ what are you doing Holy crap เอฟมันไปไหนวะพบอีกทีเป็นศพแน่นอนสภาพนี้ MedBay เราก็ไปทำ quest กันแล้ว อะไรของเอฟเนี่ย เอาละครับศพเจมตายคาที่ทิ้งใบไม้เลยครับผมแขนข้างหนึ่งพาดไว้กับท่อแอร์ส่วนอีกข้างหนึ่งกระเด็นกระดอนไปอีกฝั่งครับ
ข้อมูลที่ผมมีนะตอนนี้ผมอยู่แอดมินผมเห็น ห้องกล้อง2คนห้องไฟ1คน ตรงกลาง2คน
ห้องไฟคือพี่เอง
มีใครเจอคนล่างขวาไหม
เอกยืนส่องกล้องอยู่คนเดียวใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะคือกายวิ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วลงกลับไปทำอะไรห้องไฟ
ก็ผมมี quest ไง ผมทิ้งขยะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเอา sample แล้วก็ลงมาไอ้ divert power
ก่อนผมจะมาห้องแอดมินผมผ่านหน้าห้องเป็นเบแล้วเดินสวนพี่กายตรงคาเฟ่
แล้วกายกลับไปทำอะไรห้องไฟอีกรอบอ่ะ
ก็กลับไปทำ divert ไงพี่
มันไม่ได้เคลียร์ทีเดียวหมดนะแถวนั้น
ไม่ผมยังไม่เข้าห้องไฟเลยเกมนี้เพิ่งเข้า
ผมวิ่งจากบนขวาผ่านห้อง weapon มาเจอ
แล้วก่อนที่กายจะขึ้นจากแอดมินไปกายมาจากที่ไหน
มาจากห้องทิ้งขยะข้างล่างพี่ มันแปลกตรงไหน
เจอพีเอฟป่ะเพราะว่าพีเอฟก็มาจากทางนั้นอะ
ทิ้งขยะหรือว่าอะไรนะใบไม้เหรอ
ศพอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงใบไม้หน้ายานครับ
คนดูกล้องใครแล้วพี่
ถ้าหน้ายานไม่ใช่ผม
พี่เอกกับพี่เบสอยู่ห้องกล้องแล้วพี่ก็เพิ่งเดินเข้าห้องกล้องไว้เมื่อกี้
พี่เดินสวนหนูด้วยพี่เอฟพี่หลับตาเหรอ
ผมเห็นไฟกล้องติดตอน
คุณเอฟเป็นคนครับผมยืนยันได้ข้อมูลเป็นจริง
ผมก็เป็น
ผมไม่รู้ว่าตอนผมดูแอดมิน
จากการสแกนครับ
กายไปห้องไฟจากท่อเหรอ
ไม่ใช่ผมอยู่ตรง med bay ใช่ไหมเอา sample แล้วก็เดินลงมาทางคาเฟ่ผมเดินเลียบมาเลยแล้วก็เดินผ่านห้องแอดมินเดินผ่านห้องแอดมินผมเข้าห้องไฟไป divert แค่นั้นเอง
ผมเดินสวนกับพี่กายตรงนั้นจริงพี่คาเฟ่
สวนกับน้องแพทใช่ปะ
ใช่ผมเดินจริงๆ
หนูสวนกับพี่เบานี่อ่ะ
อ้าว
สวนกับหนูด้วยตรงหน้ากล้องอ่ะ
อ่ะเอ๊ะ
เฮ้ยผมจะคลิป what
เฮ้ย yo what the fuck
แค่โหวตเองเหรอหรือโหวตผม
พี่โหวตน้องพีแต่ว่า
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
พี่หมันเขี้ยวพี่หมันเขี้ยวโคตรสุดโคตรสุด
พวกเราทำได้ทุกคนพวกเราทำได้ มั่นใจมั่นใจมั่นใจในทีมมั่นใจในทีม
จริงสุดจีนสุด
เฮ้ยใครอะน้องแพท ก็ยังยืนอยู่ มีคนหนึ่งในกล้องใครเดิน ฆาตกรก็กำลัง ฆ่าคนที่ห้องไฟอย่างนั้นเหรอ น้องพีแก้ เฮ้ยหรือว่าเอฟจะตายไปแล้ววะ น้องพี เฮ้ย security 2เฮ้ยตื่นเต้นจัง เอฟอยู่ security มีโอกาส double kill ไปละ security ยังดูผมอยู่ ฆาตกรอาจจะวิ่งลงมาข้างล่างหลังจากฆ่าเสร็จ เพราะฉะนั้น คนที่ฆ่าก็คือ เฮ้ยเกิดการฆ่ากันข้างบนเอฟบนขวา มีการฆ่ากัน มีพี่ผืนนี้ น้องพี เฮ้ย
จานฟุก
จานฟุกอะไรอย่าตื่นเต้นพี่สแกนน้องพี
กดผิดพี่เบสอะพี่เบสอยู่ที่ไหนอะ
พี่เบสกับน้องพีอยู่บนขวาหลังจากอยู่แอดมินมีคนมีตาเอกกับเอฟดูกล้องอยู่พี่รู้เลยพอกดสัญญาณไฟดังปั๊บสามคนทำการเดินขึ้นไปข้างบนพี่กวาดล่างมาทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของพี่หมดซ้ายมือมีคนกดก็คือตาเอกกับผมแล้วก็เอฟพอผมย้อนกลับไปเท่านั้นแหละเห็นพี่ผืนนี้กับน้องพีกำลังชำแหละศพอยู่เพราะฉะนั้นแล้วผมเป็นคน
โคตรสุดจานฟุกที่สุด
เดินมาจากโต๊ะตรงกลางจานฟุกเห็น
ยังสุด
ผมสแกนแล้วพี่ผืนนี้ชัดอัพ
สุดเกิน ใครโหวตกูนะ
ผีละพี่นั่นเป็นผี
เย้
ผีคือไอเบสเหรอ
เห็นไหม เอ้าแล้วอีกคนนึงเราไม่จะไม่โหวตอ่ะ เฮ้ย อีกคนนึงพี่ผืนนี้ไง เอาว่ะ พี่ผืนนี้ไง
ขอบคุณครับอาจารย์ฟุก
ขอบคุณจากใครครับพี่
ขอบคุณที่กดปุ่มให้พวกผมไม่มีเอาตากดแล้ว
ทำไมมันจะบอกอะไรอ่ะ
คือตอนที่เห็นจารย์ฟุกอ่ะกูเห็นสีฟ้าแล้วจารย์ฟุกเห็นกูได้ไงกูก็ไม่รู้เว้ย
จานฟุกสแกนแล้วนะพี่ ตอนมีคนตายพี่เอกก็อยู่ทางซ้ายนะ
เมื่อกี้มีใครไล่ฆ่าพี่ผืนนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่มีผมก็เดินแล้วก็วนตามจารย์ฟุกไปแล้วผมก็เดินขึ้นมาแล้วก็ เห็นศพแต่ผมไม่ได้
เบสมึงบังคับขู่เข็นน้องพีอ่ะ กูถามแค่นี้มึงบังคับน้องพีเหรอหรือไง
พี่อยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลยน้องพี่เดินไปกัน
อ้าวแต่คุณฟุกบอกว่าเห็นน้องพีอยู่กับมึงอ่ะตรงศพอ่ะ
ตอนเกิดศพอ่ะ
ฉีกลงมาข้างล่างเพื่อมาดูจานฟุกแล้วกูก็เดินกลับ
ตอนมีศพกับสัญญาณอ่ะคือ
ตอนนั้นเราเดินออกมาจาก
เดี๋ยวฉีกไปข้างล่างได้ยังไงพี่
เราไปโหวตกันหมดแล้วอ่ะ
ผมเดินมาจากห้องสัญญาณพี่แล้วผมจะไปทะลุอาหารห้องอาหารได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ไม่นะพี่เบสพี่เดินไปฝั่งนั้นทำไม เราต้องมาดักฝั่งซ้าย
พี่เอก
พี่ไม่ยอมตามผมคดีทุกอย่างก็เลย
อะไรนะ
พี่ยังคิดว่าผมเป็นจริงๆเหรอ
ไม่ได้คิดแต่ตอนที่แล้วมึงโกรธกูเลย
เดินมาเร็วจังวะ
เฮ้ยพี่ฟุกเอ็มข้ามนักสืบอ่ะ
ตบมือครับ
จริงๆให้กำลังใจพี่ฟุ๊กหน่อยเร็วน้องพี่
สุดยอดพี่โมเต้พี่เดินตาม
เฮ้ยต้องพี่ให้กำลังใจพี่หน่อยในที่สุดพี่จะได้ตามไปแล้วพี่
เต้แม่งเล่นดีจริงเต้เล่นดีจริง
อุ้ยขอบคุณมาก
คิวแล้วนะแต่ทำไมมันไม่โดด
มากูเต้เดี๋ยวกูพูให้
ไม่กูก็ตายเพราะมึงมารอบนึงไอ้เจ
ไม่กูยังไม่เคยเป็นเลยชิบหาย
มึงอะไม่พูกู